เราไม่สามารถเป็นคนดีได้ในสายตาคนที่อคติค่ะ หลายคนนะคะมักจะตัดสินคนอื่น เพียงเพราะสิ่งที่เห็นแค่ผิวเผิน ยังไม่รู้จักคนคนนั้นดีพอ หรือยังไม่รู้ความจริงทั้งหมด แต่มักจะเอาความคิดประสบการณ์ของตัวเองมาตัดสินสิ่งต่างๆ รอบตัว และสิ่งเหล่านี้นะคะจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจากการกระทำของสมอง และปฏิกิริยาทางร่างกายที่สะสมเอาไว้เป็นเวลานานๆค่ะ ซึ่งสมองของคนเราเนี่ยมักจะเอาข้อมูลที่มีอยู่แล้ว มาใช้ในการคิดตัดสินใจแล้วก็ตีความเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะว่า ถ้าเป็นของกินเนี่ยยกตัวอย่างเช่นชีสนะคะ ปฏิกิริยาที่มีต่อชีสจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ ถ้าคนที่ชอบชีสอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีปฏิกิริยาเชิงบวก ก็คือรู้สึกสนใจ หิวหรือว่าอยากจะกิน แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบชีสนะคะ ก็จะหันหน้าหนีเลย หรือถ้ายกตัวอย่างเป็นคน เช่น คนคิดบวก ถ้าคนที่คิดบวกเหมือนกันเนี่ยก็จะมองว่าเป็นพลังงานดีๆ ให้กันและกัน แต่ถ้าคนที่คิดลบก็จะมองว่าคนคิดบวกเนี่ยคือพวกโลกสวย ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละคนที่พบเจอมาไม่เหมือนกัน สะสมอะไรมาไม่เหมือนกัน เพราะคนเรานะคะมักจะไปตัดสินใครต่อใครด้วยคติหรืออคติของตัวเองก่อนเสมอ ซึ่งมันจะทำให้เข้าใจผิดกันได้ง่าย และตัวเราเองก็อาจจะเป็นอคติของคนอื่นอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ฉะนั้นหยุดตัดสินใครและเปิดใจให้กันและกันด้วยความจริงใจดีกว่า มันจะเพิ่มความสุขแล้วก็ลดความขัดแย้งลงได้ และไม่จำเป็นต้องถือโทษโกรธคนที่เขาอคติกับเรานะคะ เพราะคติที่ดีและมิตรภาพที่แท้จริงต่างหากคือสิ่งที่มีความหมายกับเรา กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเองและคนที่รักเราค่ะ สิ่งต่างๆนะคะที่เราทำหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราเป็นเนี่ยจะเป็นเจตนาในด้านบวกทั้งหมด สุดท้ายแล้วการเริ่มที่ตัวเองก็จะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ